เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงพูดแล้วน่าฟัง ชวนติดตาม และดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ เรื่องนี้ไม่ใช่พรสวรรค์อย่างที่หลายคนคิด แต่เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ ด้วยหลักจิตวิทยาที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว วันนี้ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าฟัง น่าคบ และมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าที่เคย ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันครับ หนึ่ง ใช้คำถามปลายเปิด กระตุ้นให้อีกฝ่ายเปิดเผยตัวตนและความคิดมากขึ้น การใช้คำถามปลายเปิด เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง ในการสร้างความสัมพันธ์และดึงดูดผู้อื่น คำถามปลายเปิด คือคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ด้วยคำว่า ใช่หรือไม่ใช่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องการคำอธิบายหรือความคิดเห็นเพิ่มเติม มักขึ้นต้นด้วยคำว่า อะไร อย่างไร ทำไม เมื่อไหร่ หรืออธิบาย เมื่อเราใช้คำถามปลายเปิด จะเกิดผลทางจิตวิทยาหลายประการ ประการแรก มันเปิดพื้นที่ให้คู่สนทนารู้สึกว่า ความคิดเห็นของเขามีคุณค่า และได้รับการรับฟัง เมื่อคนเรารู้สึกว่าได้รับความสนใจอย่างแท้จริง พวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและเปิดใจมากขึ้น นอกจากนี้ การตอบคำถามปลายเปิด ต้องใช้ความคิดและการประมวลผลทางสมอง ทำให้คู่สนทนารู้สึกมีส่วนร่วม ในการสนทนาอย่างลึกซึ้ง ในแง่ของประสาทวิทยา เมื่อคนเราได้พูดเกี่ยวกับตัวเอง หรือแสดงความคิดเห็น สมองจะหลั่งสารโดปามีน ซึ่งเป็นสารเคมีแห่งความสุข ทำให้เกิดความรู้สึกดีและอยากพูดคุยต่อ การใช้คำถามปลายเปิด จึงเป็นการกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเคมี ที่ทำให้รู้สึกดีนี้อย่างต่อเนื่อง ยิ่งคู่สนทนารู้สึกดีมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งรู้สึกผูกพัน และดึงดูดกับผู้ถามมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น แทนที่จะถามว่าคุณชอบงานของคุณไหม ซึ่งเป็นคำถามปลายปิด ที่ตอบได้เพียงชอบหรือไม่ชอบ เราอาจถามว่า อะไรทำให้คุณตัดสินใจเลือกทำงานในสายงานนี้ คำถามนี้เปิดโอกาส ให้คู่สนทนาได้เล่าถึงแรงบันดาลใจ ประสบการณ์ชีวิตและความฝันของพวกเขา ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีคุณค่า ในการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง คำถามปลายเปิด ยังช่วยให้เราเข้าใจมุมมอง และความคิดของอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคนเราได้อธิบายความคิดของตัวเอง พวกเขาจะเปิดเผยค่านิยม ความเชื่อ และประสบการณ์ที่หล่อหลอมพวกเขามา การเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและยั่งยืนได้ดียิ่งขึ้น ในการสนทนาทางธุรกิจหรือการเจรจาต่อรอง คำถามปลายเปิดมีประโยชน์อย่างมาก ในการค้นหาความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่าย เมื่อคนเราได้พูดมากขึ้น พวกเขามักจะเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญโดยไม่รู้ตัว ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำมาใช้ในการสร้างข้อเสนอหรือแนวทางแก้ปัญหา ที่ตรงกับความต้องการได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ การใช้คำถามปลายเปิด ยังแสดงถึงความใส่ใจ และความเคารพต่อคู่สนทนา เมื่อเราถามคำถามที่ต้องการความคิดเห็น หรือมุมมองของพวกเขา เรากำลังส่งสัญญาณว่า เราให้คุณค่ากับความคิดและประสบการณ์ของพวกเขา สิ่งนี้ช่วยสร้างความไว้วางใจ และความรู้สึกปลอดภัย ในการแบ่งปันความคิดและความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น ในด้านการพัฒนาความสัมพันธ์ คำถามปลายเปิด ช่วยสร้างการสนทนาที่มีความหมายและน่าจดจำ แทนที่จะเป็นการพูดคุยผิวเผินทั่วไป การสนทนาจะมีความลึกซึ้งและสร้างความประทับใจ เมื่อคนเรารู้สึกว่าได้แบ่งปันเรื่องราว ที่มีความหมายกับใครสักคน พวกเขามักจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนั้นมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การใช้คำถามปลายเปิด ต้องทำอย่างระมัดระวังและเหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่ควรถามคำถามที่ล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว หรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด ควรสังเกตภาษากายและน้ำเสียงของคู่สนทนา หากพวกเขาดูไม่สบายใจหรือลังเลที่จะตอบ ควรเปลี่ยนหัวข้อ หรือถอยกลับมาพูดคุยในระดับที่ผิวเผินมากขึ้น การฝึกใช้คำถามปลายเปิด ต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝน ต้องรู้จังหวะและเลือกคำถาม ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ บางครั้งการใช้คำถามปลายปิด ก็มีความจำเป็นเช่นกัน โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการคำตอบที่ชัดเจน หรือการตัดสินใจที่แน่นอน การผสมผสานระหว่างคำถามปลายเปิดและปลายปิด อย่างเหมาะสม จะช่วยให้การสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ สอง ใช้อารมณ์ขัน เรื่องตลกเล็กๆ น้อยๆ ช่วยผ่อนคลายบรรยากาศ อารมณ์ขันเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความสัมพันธ์ และดึงดูดผู้อื่น เมื่อเราทำให้คนอื่นหัวเราะหรือยิ้ม ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้รู้สึกมีความสุขและผ่อนคลาย เมื่อคนเรามีความสุข พวกเขาจะเปิดใจและรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยมากขึ้น การใช้อารมณ์ขันที่เหมาะสม ควรเป็นไปอย่างธรรมชาติ และสอดคล้องกับสถานการณ์ เช่นการเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัว ที่คนทั่วไปเข้าใจได้ เช่นเคยเผลอใส่เสื้อกลับด้าน ในวันที่ต้องพรีเซนต์งานสำคัญด้วย การแชร์เรื่องราวแบบนี้ทำให้เราดูเป็นมนุษย์มากขึ้น ไม่ perfect และทำให้คนอื่นรู้สึกผ่อนคลาย ที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อารมณ์ขันยังช่วยลดความตึงเครียด ในสถานการณ์ที่กดดัน เช่นการประชุมสำคัญหรือการเจรจาต่อรอง การแทรกมุกตลกเบาๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ สามารถช่วยละลายน้ำแข็ง และทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ต้องระวังไม่ให้เป็นการตนร้าย หรือล้อเลียนที่อาจทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจ การใช้อารมณ์ขันที่ดี ควรเป็นการหยอกล้อตัวเอง มากกว่าการล้อเลียนผู้อื่น เพราะการตลกกับตัวเองแสดงถึง ความมั่นใจและความเป็นกันเอง ในขณะที่การล้อเลียนผู้อื่น อาจสร้างความไม่สบายใจ และทำลายบรรยากาศที่ดีได้ นอกจากนี้การรู้จักหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเอง ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ และความฉลาดทางอารมณ์ ในการทำงาน การใช้อารมณ์ขัน สามารถช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคนรู้สึกสนุกและผ่อนคลาย พวกเขาจะกล้าแสดงความคิดเห็น และแบ่งปันไอเดียมากขึ้น การประชุมที่มีเสียงหัวเราะแทรกเป็นระยะ มักจะมีประสิทธิภาพมากกว่า การประชุมที่เคร่งเครียดตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม การใช้อารมณ์ขันต้องคำนึงถึง กาลเทศะและวัฒนธรรม บางเรื่องที่ตลกในวัฒนธรรมหนึ่ง อาจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในอีกวัฒนธรรมหนึ่ง ควรสังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง และปรับเปลี่ยนการใช้อารมณ์ขันให้เหมาะสม หากสังเกตว่าการตลกของเราทำให้ใครรู้สึกอึดอัด ควรรีบขอโทษและปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร การฝึกใช้อารมณ์ขัน เป็นทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝน และความละเอียดอ่อน ควรเริ่มจากการสังเกตว่า อะไรทำให้คนหัวเราะและยิ้ม จดจำสถานการณ์ที่การใช้อารมณ์ขัน ประสบความสำเร็จและล้มเหลว เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนา ทักษะการใช้อารมณ์ขันให้ดียิ่งขึ้น การใช้อารมณ์ขันที่ดี ไม่จำเป็นต้องเป็นตนร้าย หรือมุกที่ซับซ้อน บางครั้งเพียงการยิ้มและพูดจาอย่างร่าเริง ก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายได้แล้ว สิ่งสำคัญคือการรักษาความจริงใจ และความเป็นธรรมชาติ ไม่พยายามฝืนเป็นตลกเกินไป จนดูไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อใช้อารมณ์ขันอย่างเหมาะสม มันจะช่วยสร้างความประทับใจ และความทรงจำที่ดี คนเรามักจะจดจำคนที่ทำให้พวกเขาหัวเราะ และรู้สึกดีได้ดีกว่าคนที่จริงจังตลอดเวลา การมีอารมณ์ขันจึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ช่วยดึงดูดผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน สาม แสดงความชื่นชมอย่างจริงใจ เน้นคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละคน การแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจ เป็นศิลปะที่ต้องอาศัยการสังเกต และความละเอียดอ่อน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องชื่นชมในสิ่งที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว ของแต่ละคนจริงๆ ไม่ใช่การชมแบบทั่วไป ที่สามารถใช้ได้กับทุกคน
เช่น
แทนที่จะชมว่าคุณทำงานเก่งมาก ซึ่งเป็นคำชมกว้างๆ เราควรระบุถึงความสามารถเฉพาะที่เราสังเกตเห็น เช่นผมชอบวิธีที่คุณจัดการกับสถานการณ์เมื่อวาน โดยเฉพาะตอนที่คุณรับฟังความกังวลของลูกค้าอย่างตั้งใจ และสามารถหาทางออกที่ทำให้ทุกฝ่ายพอใจได้ การแสดงความจริงใจในการชื่นชม สะท้อนผ่านหลายองค์ประกอบ ทั้งน้ำเสียง ภาษากาย และความละเอียดของการสังเกต คนฟังจะรู้สึกถึงความจริงใจ เมื่อเราสามารถยกตัวอย่างเหตุการณ์ หรือพฤติกรรมที่เฉพาะเจาะจง แสดงให้เห็นว่าเราได้สังเกต และให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาทำจริง ๆ นอกจากนี้ การชื่นชมควรทำในจังหวะที่เหมาะสม ไม่รีบร้อนหรือดูเหมือนมีเป้าหมายแอบแฝง การเน้นคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละคน ต้องเริ่มจากการสังเกต และทำความเข้าใจบุคคลนั้นอย่างแท้จริง ทุกคนมีจุดเด่นและความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน บางคนอาจเก่งในการวิเคราะห์ปัญหา บางคนอาจมีความสามารถในการประสานงานกับผู้อื่น หรือบางคนอาจมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ การสังเกตและเข้าใจคุณสมบัติเฉพาะเหล่านี้ จะช่วยให้เราสามารถแสดงความชื่นชม ได้อย่างตรงจุดและมีความหมาย ความจริงใจในการชื่นชม ยังรวมถึงการแสดงให้เห็นว่า เราเข้าใจถึงผลกระทบของสิ่งที่พวกเขาทำ เช่นวิธีที่คุณจัดการโปรเจกต์นี้ ไม่เพียงแต่ทำให้งานเสร็จทันเวลา แต่ยังช่วยสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทีมด้วย การอธิบายผลกระทบในวงกว้าง แสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจ และเห็นคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาทำอย่างแท้จริง การชื่นชมที่จริงใจ ยังต้องคำนึงถึงจังหวะและความเหมาะสม ไม่ควรชมในสถานการณ์ ที่อาจทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดหรือเขินอาย และควรระวังไม่ให้การชม กลายเป็นการเปรียบเทียบกับผู้อื่น นอกจากนี้ การแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจ ยังรวมถึงการติดตามผล และแสดงความสนใจอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงชมแล้วจบไป แต่ควรติดตามความก้าวหน้า และแสดงความยินดี เมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จในขั้นต่อไป การทำเช่นนี้แสดงให้เห็นว่า เราใส่ใจและสนับสนุนพวกเขาอย่างแท้จริง การฝึกสังเกตและชื่นชมคุณสมบัติเฉพาะของผู้อื่น เป็นทักษะที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ต้องฝึกมองหาจุดเด่น และความพิเศษในตัวแต่ละคน รวมถึงฝึกการสื่อสารความชื่นชม อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อทำได้ดี การชื่นชมจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการสร้างความสัมพันธ์ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น
สี่
รักษาการสบตาที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยเกินไป สร้างความรู้สึกอบอุ่นและจริงใจ การรักษาการสบตาที่เหมาะสม เป็นทักษะสำคัญในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยทั่วไปแล้ว การสบตาที่เหมาะสม ควรอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการสนทนา ซึ่งหมายถึงเราควรสบตาคู่สนทนาเป็นช่วงๆ สลับกับการมองไปทางอื่นบ้าง เพื่อไม่ให้รู้สึกกดดันหรืออึดอัด การสบตาแต่ละครั้ง ควรใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วินาที แล้วจึงเบนสายตาไปทางอื่นเล็กน้อย เช่นมองไปที่จมูกหรือหน้าผากของคู่สนทนา หรือมองไปรอบๆบริเวณใบหน้า เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ การสบตาที่สร้างความรู้สึกอบอุ่นและจริงใจ ต้องประกอบด้วยหลายองค์ประกอบ นอกจากระยะเวลาแล้ว ยังต้องคำนึงถึงการแสดงออกทางสีหน้าด้วย ควรรักษารอยยิ้มเล็กๆที่อบอุ่นและผ่อนคลาย ไม่เกร็งหรือจ้องเขม็ง การยิ้มที่ดีควรสะท้อนออกมาทางดวงตาด้วย ที่เรียกว่ายิ้มทางตาหรือ Duchenne smile ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เกิดรอยย่น ที่หางตาเล็กน้อย แสดงถึงความจริงใจ ในสถานการณ์ต่างๆ ควรปรับการสบตาให้เหมาะสม เช่นในการประชุมธุรกิจ อาจเพิ่มความถี่ของการสบตามากขึ้น เพื่อแสดงความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพ แต่ในการพูดคุยทั่วไป อาจผ่อนคลายลง เพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง นอกจากนี้ ควรสังเกตวัฒนธรรม และความสบายใจของคู่สนทนาด้วย เพราะในบางวัฒนธรรม การสบตานานเกินไปอาจถือเป็นการไม่สุภาพ เทคนิคที่ช่วยให้การสบตาดูเป็นธรรมชาติ คือการฟังอย่างตั้งใจ และแสดงความสนใจในสิ่งที่คู่สนทนาพูด เมื่อเราสนใจจริงๆ การสบตาจะเป็นไปโดยอัตโนมัติและไม่ดูฝืน ในขณะที่คู่สนทนากำลังพูด เราควรสบตาเพื่อแสดงว่ากำลังฟังอย่างตั้งใจ และเมื่อถึงคราวที่เราพูด อาจลดการสบตาลงบ้าง เพื่อคิดและเรียบเรียงคำพูด การฝึกฝนการสบตาสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากการสังเกตสีตาของคนที่เราคุยด้วย ฝึกมองที่ดวงตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือสลับไปมาระหว่างตาทั้งสองข้าง หากรู้สึกอึดอัด สามารถมองที่จุดระหว่างคิ้ว หรือสันจมูกแทนได้ เพราะคู่สนทนาจะรู้สึกเหมือน เรากำลังสบตาอยู่ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราคุ้นเคย และทำได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น สิ่งสำคัญคือ ต้องปรับการสบตาให้เหมาะสม กับแต่ละบุคคลและสถานการณ์ บางคนอาจรู้สึกสบายใจกับการสบตา มากกว่าคนอื่น ดังนั้นควรสังเกตปฏิกิริยา และความรู้สึกของคู่สนทนา หากสังเกตว่าเขาหลบตาบ่อยหรือดูอึดอัด ควรลดการสบตาลง แต่หากเขาดูเปิดรับและผ่อนคลาย ก็สามารถรักษาการสบตาได้นานขึ้น การเข้าใจและตอบสนอง ต่อความรู้สึกของคู่สนทนา จะช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ห้า ใช้พลังงานเชิงบวก สร้างบรรยากาศที่สดชื่น พลังงานเชิงบวก คือการแสดงออกถึงความกระตือรือร้น ความสดใส และความมีชีวิตชีวา ผ่านทั้งคำพูดน้ำเสียงและภาษากาย เมื่อเรามีพลังงานเชิงบวก จะส่งผลให้คนรอบข้างรู้สึกมีพลัง และมีความสุขไปด้วย เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างและให้ความอบอุ่นแก่ทุกคนรอบข้าง การใช้พลังงานเชิงบวก เริ่มจากภายในจิตใจ เช่นการมองโลกในแง่ดี การเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ และการมีความหวังในอนาคต การสร้างบรรยากาศที่สดชื่น ทำได้หลายวิธี เริ่มจากการยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาด้วยน้ำเสียงที่มีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ การแสดงความสนใจในเรื่องราวของผู้อื่น และพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อมีโอกาส การแสดงออกเหล่านี้จะทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และอยากเข้าใกล้ ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเราแสดงออกถึงพลังงานเชิงบวก ร่างกายจะหลั่งสารเคมีที่ทำให้มีความสุข เช่นเซโรโทนินและเอนโดรฟิน ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อตัวเราเอง แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างด้วย เมื่อผู้อื่นสัมผัสได้ถึงพลังงานเชิงบวกของเรา พวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลาย และเปิดใจที่จะสร้างความสัมพันธ์มากขึ้น การมีพลังงานเชิงบวก จะทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น เพราะคนมักถูกดึงดูดโดยผู้ที่ทำให้พวกเขารู้สึกดี เมื่อเราเป็นแหล่งของความสุขและพลังงานบวก ผู้คนจะอยากอยู่ใกล้ และมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้น นอกจากนี้ พลังงานเชิงบวกยังช่วยให้เราดูอ่อนเยาว์ มีชีวิตชีวา และน่าสนใจมากขึ้นในสายตาผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การใช้พลังงานเชิงบวก ต้องทำอย่างเหมาะสมและจริงใจ ไม่ใช่การแสร้งทำหรือฝืนจนเกินไป ควรเริ่มจากการดูแลสุขภาพกายและใจ ของตัวเองให้แข็งแรง เพราะเมื่อเรารู้สึกดีจากภายใน พลังงานเชิงบวกจะแผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ การฝึกฝนการใช้พลังงานเชิงบวก เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ ผ่านการฝึกฝนและความตั้งใจ เมื่อทำได้อย่างสม่ำเสมอ จะกลายเป็นนิสัย และเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพ ที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูด หก ใช้พลังของความเงียบ รู้จังหวะในการฟังและพูด พลังของความเงียบ เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง ในการสร้างเสน่ห์และอิทธิพลต่อผู้อื่น เมื่อเราใช้ความเงียบอย่างมีศิลปะ มันสามารถสื่อสารได้มากกว่าคำพูด ความเงียบที่มีพลังไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่เป็นการแสดงถึงความมั่นใจ การควบคุมตนเอง และความเข้าใจในสถานการณ์ เช่นการรู้จักเงียบฟังอย่างตั้งใจ เมื่อคู่สนทนากำลังระบายความรู้สึก หรือการใช้ความเงียบชั่วขณะ เพื่อสร้างน้ำหนักให้กับคำพูด ที่กำลังจะตามมา การรู้จักใช้ความเงียบ เป็นการแสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์ เพราะบางครั้งการไม่พูดอะไรเลย กลับมีพลังมากกว่าการพูดมากมาย โดยเฉพาะในสถานการณ์ ที่ตึงเครียดหรือมีความขัดแย้ง การเงียบช่วยให้เรามีเวลาคิด ประมวลผล และเลือกคำพูดที่เหมาะสม นอกจากนี้ ความเงียบยังช่วยให้คู่สนทนา รู้สึกว่าเรากำลังรับฟังพวกเขาอย่างแท้จริง ไม่ได้แค่รอจังหวะที่จะพูดของตัวเอง เมื่อเราใช้พลังของความเงียบเป็น จะเกิดผลหลายประการ ประการแรก เราจะได้รับข้อมูลและความเข้าใจ ที่ลึกซึ้งมากขึ้นจากการฟังอย่างตั้งใจ ประการที่สองคนอื่นจะรู้สึกว่าเราเป็นคนน่าเชื่อถือ และไว้วางใจได้ เพราะเราไม่ด่วนตัดสิน หรือแทรกแซงความคิดของพวกเขา ประการที่สามคำพูดของเราจะมีน้ำหนัก และได้รับความสนใจมากขึ้น เพราะเราพูดในจังหวะที่เหมาะสม และมีเนื้อหาที่ผ่านการคิดไตร่ตรองมาแล้ว การรู้จังหวะในการฟังและพูด เป็นทักษะสำคัญ เพราะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้อยู่ที่การพูดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรฟัง จังหวะที่เหมาะสมในการพูด คือตอนที่คู่สนทนาแสดงความคิดเห็นจบแล้ว หรือเมื่อมีจังหวะหยุดที่เป็นธรรมชาติ การแทรกพูดหรือรีบพูดเร็วเกินไป อาจทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า เราไม่ให้เกียรติหรือไม่สนใจฟัง ความคิดเห็นของพวกเขา ในทางจิตวิทยา ความเงียบอย่างช่วยสร้างพื้นที่ ให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็น และความรู้สึกมากขึ้น เมื่อเราเงียบและแสดงท่าทีรับฟัง คู่สนทนาจะรู้สึกปลอดภัย และกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนมากขึ้น นี่เป็นวิธีที่ทรงพลัง ในการสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การใช้ความเงียบอย่างมีศิลปะ จึงเป็นทักษะที่สำคัญ ในการสร้างเสน่ห์และอิทธิพลต่อผู้อื่น เจ็ด แสดงความเมตตา ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น การแสดงความเมตตาและใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เรามีเสน่ห์และน่าดึงดูดมากขึ้น เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการความเข้าใจ และการยอมรับ เมื่อเราแสดงความเมตตา คนอื่นจะรู้สึกปลอดภัย ไว้วางใจ และอยากเข้าใกล้เรามากขึ้น เช่นเมื่อเพื่อนร่วมงานทำงานผิดพลาด แทนที่จะตำหนิหรือวิจารณ์ เราแสดงความเข้าใจและช่วยหาทางแก้ไข หรือเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ต้องการความช่วยเหลือ เราเข้าไปถามไถ่และช่วยเหลือด้วยความจริงใจ ความเมตตาแสดงออกได้ในหลายรูปแบบ ทั้งคำพูด การกระทำและภาษากาย เช่นการรับฟังปัญหาของเพื่อน โดยไม่ด่วนตัดสิน การให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ การช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน หรือแม้แต่การยิ้มให้กับพนักงานบริการ การแสดงความเห็นอกเห็นใจ เมื่อคนอื่นประสบปัญหา เหล่านี้ล้วนเป็นการแสดงความเมตตา ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกอบอุ่นและประทับใจ เมื่อเราเป็นคนมีความเมตตา คนอื่นจะรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งพาได้ เป็นคนน่าคบหา และน่าไว้วางใจ พวกเขาจะรู้สึกสบายใจ ที่จะเปิดเผยตัวตน และแบ่งปันเรื่องราวกับเรา ตัวอย่างเช่น หัวหน้าที่เข้าใจและใส่ใจความรู้สึกของลูกน้อง ลูกน้องจะทำงานด้วยความทุ่มเท และจงรักภักดี หรือเพื่อนที่คอยรับฟังและให้กำลังใจ ในยามที่เราท้อแท้ เราจะรู้สึกผูกพัน และอยากรักษามิตรภาพนั้นไว้ ความเมตตาจึงเป็นหลักฐานสำคัญ ของการสร้างความสัมพันธ์ ที่ยั่งยืนและมีความหมาย ยกตัวอย่างเพิ่มเติมเช่น เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานใหม่ดูเคว้งคว้าง เราเข้าไปทักทายและช่วยแนะนำสิ่งต่างๆให้ เมื่อรู้ว่าเพื่อนกำลังป่วย เราส่งข้อความถามไถ่อาการ และเสนอความช่วยเหลือ เมื่อเห็นคนแก่ถือของหนัก เราเสนอตัวช่วยถือให้ เมื่อมีคนทำของตกในที่สาธารณะ เราช่วยเก็บให้ เมื่อเพื่อนกำลังมีปัญหาครอบครัว เราเป็นผู้รับฟังที่ดีโดยไม่ตัดสิน การแสดงความเมตตา ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป บางครั้งเพียงการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นการจำได้ว่าเพื่อนร่วมงานแพ้อาหารอะไร การถามถึงสมาชิกในครอบครัวของพวกเขา หรือการสังเกตเห็นว่า ใครกำลังมีเรื่องกังวล เหล่านี้ล้วนแสดงถึงความเมตตา และความใส่ใจ ที่ทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น แปด ใช้เทคนิคการสะท้อนท่าทาง เลียนแบบท่าทางและน้ำเสียงของคู่สนทนาอย่างแนบเนียน เพื่อสร้างความรู้สึกคุ้นเคย เทคนิคการสะท้อนท่าทาง เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา ที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจ และเชื่อมโยงกับเราโดยไม่รู้ตัว เป็นการเลียนแบบท่าทาง น้ำเสียง และการแสดงออกของคู่สนทนา อย่างละเอียดอ่อนและแนบเนียน โดยต้องทำอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ให้ดูเหมือนการเลียนแบบหรือล้อเลียน ตัวอย่างการใช้เทคนิคนี้ ถ้าคู่สนทนาพูดเสียงเบา เราก็ปรับน้ำเสียงให้เบาลงเล็กน้อย ถ้าเขานั่งโน้มตัวมาข้างหน้า เราค่อยๆโน้มตัวตามเล็กน้อย ถ้าเขายิ้ม เราก็ยิ้มตอบอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเขาพูดช้าและชัดถ้อยชัดคำ เราก็ปรับจังหวะการพูดให้ช้าลงเช่นกัน ถ้าเขาใช้ท่าทางประกอบการพูด เราอาจใช้ท่าทางคล้ายๆกันบ้าง การสะท้อนท่าทางที่มีประสิทธิภาพ ต้องทำด้วยความละเอียดอ่อน ควรหน่วงเวลา สองถึงสาม วินาทีก่อนเลียนแบบ และไม่จำเป็นต้องเลียนแบบทุกอย่าง เลือกเฉพาะบางท่าทางที่สำคัญ เช่นในการประชุม ถ้าคู่สนทนาวางมือบนโต๊ะ เราอาจรอสักครู่ แล้วค่อยๆวางมือในลักษณะคล้ายกัน หรือเมื่อเพื่อนกำลังเล่าเรื่องตื่นเต้น และใช้มือประกอบการเล่า เราอาจใช้ท่าทางประกอบการตอบสนองบ้าง เพื่อแสดงความเข้าใจและมีส่วนร่วม เทคนิคนี้ทำงานได้ดี เพราะมนุษย์มีแนวโน้มที่จะชอบคน ที่มีลักษณะคล้ายตัวเอง เมื่อเราสะท้อนท่าทางของใคร สมองของพวกเขาจะรับรู้ว่า เรามีความคล้ายคลึงกัน ทำให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคย และไว้วางใจโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังไม่ให้การเลียนแบบดูโจ่งแจ้ง หรือเกินเลยจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายใจ การสะท้อนท่าทางที่ดี ควรรวมถึงการสะท้อนอารมณ์ และพลังงานของคู่สนทนาด้วย เช่นถ้าเขากำลังตื่นเต้น เราอาจแสดงความกระตือรือร้นตอบรับ แต่ถ้าเขากำลังเศร้า เราก็ควรปรับท่าทางและน้ำเสียง ให้นุ่มนวลและเห็นอกเห็นใจ การปรับตัวให้เข้ากับสภาวะอารมณ์ของคู่สนทนา จะช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เก้า พูดถึงความสนใจร่วม สร้างการเชื่อมโยงผ่านสิ่งที่ชอบเหมือนกัน การพูดถึงความสนใจร่วม เป็นวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพ เพราะมนุษย์มักรู้สึกผูกพันกับคนที่มีความชอบหรือความสนใจคล้ายกัน เมื่อเราค้นพบสิ่งที่ชอบเหมือนกัน จะเกิดความรู้สึกเข้าใจกันและกันในระดับลึก การแบ่งปันความหลงไหล ความชื่นชอบ หรือประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน จะสร้างพื้นฐานสำหรับการสนทนา ที่สนุกและมีความหมาย การแสดงความสนใจร่วมที่แนบเนียน เริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดี สังเกตและจดจำสิ่งที่คู่สนทนาพูดถึง ด้วยความกระตือรือร้น จากนั้นค่อยๆแสดงความสนใจของเรา ที่สอดคล้องกัน โดยไม่รีบร้อนหรือดูเหมือนพยายามเอาใจมากเกินไป การแบ่งปันประสบการณ์หรือมุมมองของเรา ควรทำอย่างธรรมชาติ เน้นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มากกว่าการพยายามแสดงว่าเรารู้มากกว่า สิ่งสำคัญคือต้องแสดงความสนใจอย่างจริงใจ ไม่ใช่แกล้งทำเป็นชอบเพื่อเอาใจ เพราะคนส่วนใหญ่สามารถรับรู้ได้ถึงความไม่จริงใจ การแสดงความกระตือรือร้น ในการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจ การถามคำถามที่แสดงถึงความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ และการแบ่งปันข้อมูลใหม่ๆ ที่อาจเป็นประโยชน์ จะช่วยสร้างการสนทนาที่มีคุณค่าและน่าจดจำ ตัวอย่างการพูดถึงความสนใจร่วม สังเกตว่าคุณชอบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน ได้ดูเรื่องนี้บ้างไหม เห็นว่าคุณชอบถ่ายรูปเหมือนกัน ใช้กล้องอะไรอยู่ครับ ผมเพิ่งเริ่มสนใจการถ่ายภาพ อยากขอคำแนะนำ ได้ยินว่าคุณชอบทำอาหารด้วย มีสูตรเด็ดอะไรแนะนำไหม ผมกำลังหัดทำ สังเกตว่าคุณสนใจเรื่องการลงทุนเหมือนกัน มีมุมมองยังไงกับตลาดในช่วงนี้บ้าง สิบ พูดช้าและชัดเจน แสดงถึงความมั่นใจและน่าเชื่อถือ การพูดช้าและชัดเจน เป็นศิลปะของการสื่อสารที่มีพลัง เมื่อเราพูดช้าและชัดเจน มันส่งผลต่อการรับรู้ของผู้ฟังในหลายมิติ ทั้งด้านความน่าเชื่อถือ ความมั่นใจ และการดึงดูดความสนใจ การพูดช้าแสดงถึงการควบคุมตนเอง และความคิดที่เป็นระบบ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเราเป็นคนมีสติ รอบคอบ และน่าไว้วางใจ เมื่อเราไม่รีบร้อนในการพูด แสดงว่าเรามั่นใจในสิ่งที่กำลังสื่อสาร และให้ความสำคัญกับการทำให้ผู้ฟัง เข้าใจอย่างชัดเจน การพูดช้าและชัดเจน ยังช่วยให้เรามีเวลา ในการเลือกใช้คำและน้ำเสียงที่เหมาะสม ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราพูดช้า เราจะมีเวลาคิด และจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้น ทำให้การสื่อสารมีโครงสร้างและเหตุผล ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ในสายตาผู้อื่น นอกจากนี้ การพูดช้ายังช่วยลดความผิดพลาด ในการสื่อสาร ลดการพูดติดอ่าง หรือการใช้คำฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น ความชัดเจนในการพูด ไม่ได้หมายถึงแค่การออกเสียงชัดเท่านั้น แต่รวมถึงการเว้นจังหวะ การหยุดพักที่เหมาะสม และการเน้นคำสำคัญ การพูดช้าทำให้เรามีเวลา ในการสร้างจังหวะเหล่านี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการหยุดเล็กน้อยก่อนประเด็นสำคัญ การเน้นเสียงในคำที่ต้องการเน้นย้ำ หรือการผ่อนจังหวะ เมื่อต้องการสร้างอารมณ์ความรู้สึก สิ่งเหล่านี้ทำให้การพูดของเรา มีมิติและน่าสนใจมากขึ้น เคล็ดลับเพิ่มเติมในการพูดช้าและชัดเจน ฝึกหายใจให้ลึก และสม่ำเสมอขณะพูด ใช้การเว้นวรรคเพื่อสร้างจังหวะและน้ำหนักให้กับคำพูด เน้นการออกเสียงพยัญชนะและศัพท์ให้ชัดเจน สบตาผู้ฟัง เพื่อสร้างความมั่นใจและการเชื่อมต่อ ใช้ระดับเสียงที่พอเหมาะ ไม่เบาหรือดังเกินไป พูดทีละประเด็น ไม่รีบรวบรัดหรือพูดวกวน หมั่นสังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง เพื่อปรับจังหวะการพูด ฝึกอ่านออกเสียงหนังสือหรือบทความ เพื่อพัฒนาทักษะการพูด สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ